ไฟไหม้บ้านเริ่มจากเรื่องเล็ก สี่ อย่างนี้ ก่อนจะเกิดเหตุใหญ่ เรามักมองข้ามเรื่องใกล้ตัวมาก ๆ อย่างถังแก๊สหุงต้มรั่วซึม อุปกรณ์ไฟฟ้าชำรุด ไฟจากธูปเทียน หรือไฟฟ้าลัดวงจร แค่หนึ่งอย่างพลาดขึ้นมา บ้านที่เรารักอาจเสียหายได้ในพริบตา วันนี้เลยอยากชวนเช็คความเสี่ยงก่อนสาย และวางแผนคุ้มครองบ้านที่คุณรัก หนึ่งในทางเลือกคือประกันอัคคีภัยสำหรับที่อยู่อาศัย ที่ไม่ได้คุ้มครองแค่ไฟไหม้ แต่ยังครอบคลุมฟ้าผ่า ภัยจากการระเบิด ภัยจากยวดยานพาหนะ ภัยจากอากาศยาน และภัยเนื่องจากน้ำ โดยไม่รวมน้ำท่วม และยังมีความคุ้มครองกลุ่มภัยธรรมชาติ สี่ ภัย ลมพายุ น้ำท่วม แผ่นดินไหว และลูกเห็บ โดยวงเงินคุ้มครองรวมสูงสุดไม่เกิน สองหมื่น บาทต่อปี อีกจุดที่ช่วยอุ่นใจ คือเงินค่าที่พักอาศัยชั่วคราวสูงสุด สามสิบ วัน พร้อมส่วนลดสำหรับการประกันภัยระยะยาว เบี้ยประกันเริ่มต้นเพียง หกร้อย บาท ทั้งนี้เป็นไปตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนด อยากให้ช่วยคำนวณทุนประกันให้พอดีกับบ้านและงบของคุณ ทักมาคุยกันได้เลย asinlife ประกันภัยง่าย ครบ จบที่เรา